ร้าน HP Superbike สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Honda CB 650F นะฮะ เป็นตัวโครงขาวปี 16 Limited นะครับผมมาพร้อมปลายท่อแต่งนะฮะ สีไทเท มีกันลมเครื่องไล่น็อตทองนะครับผมกระจกปลายแฮนด์กันเครื่องซ้ายขวานะครับ ให้ดูยางก่อน ให้ดูความโล้นของยางก่อนนะฮะ แบบนี้ไม่ขายนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม เป็นยางมือหนึ่งเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะฮะ สภาพแบบนี้ไม่ขายไปแน่นอนครับ ดูยาง เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะฮะ มาดูเลขไมล์ก่อนครับ ไมล์ 19,000นะครับ นี่นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ มาดูรถได้ที่เพชรเกษม 81 กระทุ่มแบนนะครับ ร้าน HP Superbike นะครับ ขอบคุณครับ